BMW 520D 2.0 M Sport ปี 2018 คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่3,500,000 บาท คันนี้เราขายอยู่ที่ 1,750,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงถึง 1,800,000 บาท ที่สำคัญคันนี้ยังมี BSI 3 ปีหรือ 50,000 กิโล BSI คืออะไร BSI คือตรวจเช็คน้ำมันเครื่องถ่ายของเหลวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้มีอะไรดีบ้างไป จอระบบสัมผัสขนาด 10.25 นิ้ว และสำหรับเกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีด คันนี้ภายในบอกเลยว่ากว้างขวางหรูหรามากสำหรับเจ้าตัว BMW 520D คันนี้ครับผมสำหรับฟังก์ชันคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมใครสนใจอยากจะเข้ามาดูรถเข้ามาดูได้เลยนะครับที่โชว์รูมของเรามีทั้งหมด 2 สาขา สาขาที่ 1 อยู่ที่อำเภออรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือ สาขาที่ 2 อยู่ที่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีปากซอยบ้านเก่าซอย 12 ช่องทางการติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือจะโทรมาที่ 0929015695 เสแบงค์ยินดีให้บริการครับผม
Moonlight crew, that's how we do。默契的 featuring 是没失误的 alley you。你还年轻，都会出人头地。I heard people call me。